ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้าของคดีเสี่ยพลหรือว่าเสี่ยตุ้มนะครับที่เป็นนักธุรกิจนอกชื่อดัง ก่อนหน้านี้ก็ถูกพบศพกับบริเวณริมถนนผาสมเด็จสายเสวยรวมถึงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแต่ว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมประมาณ 1-2 เดือนที่ผ่านมาตำรวจก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุ ล่าสุดก็สามารถจับกลุ่มตัวของผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 2 รายด้วยกันนะครับเมื่อวานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็นำโดยพลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนผู้บัญชาการภาคจังหวัดกาฬสินธุ์รวมถึงกำลังตำรวจภูธรครับเมื่อวานไปจับกลุ่มผู้ต้องหาทีมอุ้มฆ่านายภาสพลรัตนยาธิคุณนะครับได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลด้วยทั้งหมด 2 คนด้วยกันก็คาดการณ์เบื้องต้นครับหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นมือปืนที่ลงมือก่อเหตุและมากกว่านั้นครับก็คือเป็นอดีตคนมีสีอีกด้วย
ค่ะซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างควบคุมตัวจากกรุงเทพมาสอบปากคำที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็น่าจะถึงในช่วงเช้ามืดของวันนี้นะคะและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะประชุมสรุปผลคดีช่วงเวลา 10 นาฬิกาพลตำรวจตรีอภิชิตบอกว่าตำรวจยังไม่สามารถบอกรายละเอียดทั้งหมดได้เพราะว่าต้องรอการสอบสวนและจะแถลงข่าวการจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดช่วงเวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงตรงของวันนี้นะคะและทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านก็จะลงพื้นที่มาแถลงข่าวด้วยตัวเองด้วยค่ะ
ครับ นะครับหากมีความคืบหน้าครับเดี๋ยวทีมพิกัดข่าว NOW26เราจะนำเสนอต่อไปนะครับว่าจะมีการแถลงข่าวในช่วงบ่ายโมงวันนี้นะครับ
ครับ